พูดอะไรมากมายเออก็พูดกันสองคนนั่นแหละ เออ แอดบอกว่า แอดก็ถามอย่างเงี้ยแม่รักผมไหมเออแอดถามตรงๆเลยแม่รักผมไหมเออ แม่บอกรักอ้าวรักแล้วทิ้งผมมาทำไมแอดพูดแบบเนี้ย แค่เนี้ยก็พูดแค่นี้เอง อืม แค่นั้นแม่ก็จุกอกแล้ว ใช่ครับผมนะครับ นั่นแหละ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกันเขาต้องการ เขาต้องการสื่อให้เห็นอะไรนะพระนางเขาทำแบบนั้นเขาสื่อให้เห็นอะไร เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวเขาจะไม่อะไรแล้วแล้วจะไปพูดถึงเขาทำไมแค่ถามแค่นี้ ในเมื่อคุณอยากจะออกไปขนาดนั้นแล้วคุณเปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยเปลี่ยนทั้ง เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนทั้งร่างกายเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งจิตใจแล้วคุณจะมาพูดถึงเขาทำไมจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไป ถ้าไม่พูดถึงเลยอ่ะเอาจริงๆนะ ใช่ครับผมนะครับ เอาจริงๆ ไม่พูดไม่พูดซะเลยอ่ะดูดีที่สุดนะครับเอออย่างน้อยๆแล้วก็ผิดน้อยหน่อยอ่ะผิดลงกว่าหน่อยเอาง่ายๆมันผิดมันผิดอยู่แล้ว ให้มันผิดลงซะหน่อยนึงก็ยังดี นะ แอดเนี่ยแอดก็เคยนะเพราะแอดก็มีพี่น้องมีอะไรเหมือนกันนะครับ แอดก็เคยก็เคยเป็นเด็กๆเนี่ยแต่แต่ต้องถามแต่ต้องคุยก่อนนะว่าเป็นเด็กๆแอดเคยแอดเคยน้อยใจเพราะว่า พ่อแม่รักน้องมากกว่าแอดอย่างเงี้ยนะ เออแอดคิดอย่างนั้นไงแอดเป็นคนคิดแบบนั้นแต่ว่า พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วนะ ถ้าเรามีลูกมีอะไรเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าเออ ที่เขาทำแบบนั้นน่ะก็เพราะอะไรก็เพราะว่า อ่าน้องเนี่ยเขาอาจจะเป็นเล็ก พูดเนี่ยหมายถึงว่าตอนเด็กๆนะตอนตอนโตเนี่ยเรารู้เรื่องหมดแล้วเรารู้แล้วเข้าใจในในการปฏิบัติของเขาแล้วเราเราเข้าใจแล้ว เออถ้าเรามีครอบครัวมีลูกเนี่ยเราจะเข้าใจเลย ว่าทำไมอ่าพ่อแม่เขาถึงรักน้องมากกว่าเพราะว่าอะไรน้องเขาเป็นคนเล็ก เขาพึ่งพาตัวเองไม่ได้เขาก็ต้อง สนใจนะอะไรกว่าแต่สุดท้ายก็คือเขาก็รักพอๆกันนั่นแหละ อืมไม่มีการอะไรมากมายหรอกถามว่าถ้ามีปัญหามีใครเป็นไปนะครับอะไรเขาก็เสียใจทั้งนั้น เอาจริงๆไม่ว่าคนไหนก็แล้วแต่ ถ้าเจ็บป่วยอะไรเนี่ยเขาก็ต้องเป็นห่วงเป็นใย มันสายเลือดนะพี่มันทิ้งกันไม่ได้หรอก คือเหมือนเหมือนเหมือนกับพูดง่ายๆมันตัดกันไม่ขาด แต่แต่คำพูดเนี่ยมันสะอึกนะมันสะอึก ถ้าเราเป็นหัวอกของเราเนี่ยนะครับ แล้วให้ลูกเรามาว่าเราเองเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี คิดว่าจะสะอึกไหม เอาจริงๆจะตื้นตันไหม เออ แอดดูแล้วเนี่ยมันมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ ไม้ไก่ต้น <laughs> เออ ถูกต้องเหมือนอย่างนั้นนะถูกแล้วประสงค์นะครับคุณประสงค์ถูกแล้วถ้าถ้าเขาคิดว่าถ้าเขาตัดทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาจะตัดทุกรูปแบบทุกทุกอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นชื่อเป็นชื่อเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยตัดออกมาทุกอย่างแล้ว ก็เขาก็อยู่ของเขาไปไม่พูดถึงนะ หรือจะมีปัญหาแล้วก็ ด่ามันไปสิ อ่าน้องนะนะ เออมึงมีปัญหาอะไรกับกู <coughs> ใช่ไหมแล้วก็เล่นงานมันไปแต่เราไม่ควรจะไปเล่น บุพการีเขานะครับเออเขาจะทำไงก็เรื่องของเขา คุณคุณบอกว่าคุณโดนกดดันมาก นะครับมันต้องดูตัวเองด้วยว่าอ่าตัวเองทำอะไรให้เขาไว้บ้าง ก็ต้องดูตรงนั้นเนี่ย ใช่ไหม แอดดูแล้วเนี่ยมันมัน มันเกินนิดหน่อยนะมันเกินไปเลยล่ะนะครับมันเกินมันโอเวอร์ไป แอดว่ามันไม่ใช่แหละ สายก่อนที่มันจะสายไปคุณประสิทธิ์ แอดว่ามันสายนะ <laughs> เออตะวันนี้ขึ้นเกือบเที่ยงตรงแล้วเนี่ย เออ คนเราเนี่ยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ อ่าเรายังมีลมหายใจอย่างน้อยๆเราก็ต้องทำคุณงามความดีนะครับอย่าลืมว่าเขาเนี่ยเป็นใครนะครับเอออย่าลืมว่าเขาเป็นใครนะทำคุณงามความดี เขาจะเขาจะดีหรือไม่ดีแต่เราก็ทำดีเข้าไว้ แอดพูดอย่างนี้นะ เขาจะดีหรือไม่ดีเราไม่สนใจแต่ว่าเราก็ทำความดีให้เขาไว้ เออนั่นแหละผลดีมันถึงจะตอบแทนเราเอง เออใครจะไม่ดีสำหรับเราเราก็ไม่สนเราก็เฉยๆไม่ตอบโต้ก็อยู่เฉย เออเราก็ทำคุณงามความดีของเราไปนะไม่ต้องไปแสดงอ่า action อะไรไม่ต้องออก action ใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เฉยๆ เหมือน เหมือนอ่าป้าเป็นผักกับช่างใหญ่ คนเขาด่า เพียบเลย นะคนเขาตำหนิติติงเขาด่า มาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้ว เออทำไมเขาไม่ตอบโต้เขาก็เฉยๆนะเขาก็เฉยๆถ้าคนเราไม่มีความอดทนมันก็ ถ้าตะบะแตกเมื่อไหร่มันก็จะเป็นแบบนี้ ร้ายกว่านี้อีกนะ <laughs> อุ้ยแค่นี้แอดว่ามันก็เกินแล้วล่ะพอแล้วอย่าไปกว่านี้อีกเลยกว่านี้ก็คงไม่ไหว เออใช่ไหม จะจะมากกว่านี้ก็คงไม่ไหว ใช่ครับผมแอดก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเขาคือไม่เคยด่าแล้วนะครับ เออแต่เขาก็ไม่ได้ว่าเอาง่ายๆ เอฟ ซี ตอนแรกเนี่ย อ่า อ่าป้าเป็นผักกับอ่าช่างใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นงานจกนาต่อก่อนเนี่ย นะที่จกนาเขาด่าที่เขาอยู่ฝั่งโน้นเขาด่าเขาด่าจนเหมือนกับเขาจะทนไม่ไหวเขาจะไป ร้องเรียนนะครับเขาจะไปเล่นงาน ยายแกพูดยังไง เออยายเขาก็สกัดไปบอกว่าอย่าไปว่ามันจะไปตำหนิติติงมันเลยเขาก็ไม่ใช่จะให้ เอ่อไม่ไม่ใช่แต่ว่าเขาเออจะให้ทายนะไม่ใช่ เขาพูดมันก็ดูดูเหมือนจะมีเหตุผลนะเขาบอกว่าอย่าไปว่าอย่าไป เอออย่าไปฟ้องมันเลยเขาพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรให้มันทำมาหากินเถอะ เขาพูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายเยอะหรอกเขาพูดอย่างเงี้ยแต่เขาก็ ช่างใหญ่กับป้าเป็นผาเขาก็เฉยๆตั้งแต่บัดนั้นเขาก็ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวอีกเลย เออมึงอยากว่าก็ว่าไป มึงจะมีปัญหาก็ว่าไปสุดท้ายเขาก็เลิกไปเอง ไม่ใช่เขาไม่โดนเขาก็โดนมาก่อนแต่คราวนี้เขาโดนเขาทนไม่ไหว เอฟ ซี เขาทนทนสะกิดแผลเก่าไม่ไหวเขาต้องออกมาตอบโต้เขาเลยลามไปถึง นะ เออลามไปถึง background ที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละนะครับ นะ เออหาว่าสมรู้ร่วมคิดหาว่าอ่าร่วมมือ นะกันอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เขาจะคิดแล้วกันนะครับเออแต่ว่าเขาไม่มัน ก็ไม่ควรจะไปตำหนิอ่ะเอาง่ายๆแล้วคุยด้วยเหตุและผลไปเลย เออเดี๋ยวเขาก็ละอายกับใจไปเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ควรจะไปกล่าวหาเขาขนาดนั้น ไหนๆคุณก็ตัดตัดขาดไปแล้วนี่ นะ เออตัดขาดไปแล้วก็ ไปต่างคนต่างอยู่มันดูดีกว่านะยิ่งทำแบบนี้ก็ยิ่ง อ่าแสดงตัวตนของตัวเองออกมามากยิ่งขึ้น มันถามว่าดีเหรอแต่มันไม่ดีอยู่แล้ว เอฟ ซี มันจะดีที่ไหนล่ะเป็นแบบนี้ ไม่มีใครเขาว่าดีหรอก เอาจริงๆ คนทางนู้นเขานะตั้งตาสวดมนต์ใช่ไหมอ่า นะ ตั้งตาตั้งตาทำคุณงามความดีแต่ทางนี้เนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ไง ใช่ครับผมเขาด่าหนักคุณนิตยาเขาด่าหนักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตอนนั้นเขาโมโหเขาก็จะเล่นงานเขาก็จะฟ้องมัน เออแต่ทางนู้นเขาก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรมันเลยให้มันทำมาหากินเถอะเขาก็เหมือนขอร้องอ่ะ เออเพราะว่าเขาทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วไงเขาก็ทำได้แต่งานแบบนี้แหละ เออมันเป็นงานถนัดของเขาแต่ถามว่ามันเสียไหมมันเสียอยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจอยู่คำว่าเสียหายเสียหายอยู่ เออแต่ทำยังไงได้เขาเสียสละ เสียสละให้ เออยายก็ขอร้องเขาก็เสียสละให้ อ่าสุดท้ายเห็นไหม เขาก็พ่ายพ่ายแพ้ตัวเองพ่ายภัยตัวเองไปเขาก็เลิก เห็นไหมล่ะ แล้วตอนหลังมาเขาก็มาสำนึกผิด แล้วเขาก็บอกว่าใครเป็นคนยุยงเขาเนี่ยเขาก็พูดอย่างนั้นเห็นไหมเออใครเป็นคนยุยงเขา ให้เขาตำหนิติติงให้เขาด่า ก็นั่นแหละ เอฟ ซี ก็คิดเอาเองแล้วกัน แอดก็แอดก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะแต่แอดดูแล้วเขามันดูแล้วมันไม่ใช่เขาไป เขาไปสรรเสริญเยินยอเขาไปเชิดชูคนอื่นมากกว่า อย่าลืมนะคนอื่นน่ะถ้าไม่มีผลประโยชน์มันไม่มาแอดพูดได้เลย ถ้ามาพูดถึงทางนี้นะ แล้ววิวมันไม่มีเลยเดี๋ยวคิดว่ามันจะมาไหมถามกันนี้มันไม่มาหรอก เอฟ ซี มันก็ไปทำอย่างอื่นสิถูกไหม เอาง่ายๆเลย ถ้ามันทำเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยมันไปด่าคนไปตำหนิคนอื่นเนี่ยแล้วไม่มีคนดูเลยเนี่ย แอดบอกได้เลยแล้วมันจะมามาพูดมาตำหนิอย่างนี้ไหมไม่มี มันจะไม่มาปกป้องไม่มาทำก็ไปทำอย่างอื่นเอาจริงๆ แอดกล้าพูดได้เลย อันนี้แหละ เอาจริงๆ เขาอยู่เพื่อผลประโยชน์เขาไม่ได้อยู่เพื่อความรัก เห็นอกเห็นใจมาถวายชีวิตให้เนี่ยมันไม่มีหรอก สวัสดีครับย่าเล่นะครับผม ใช่ครับผมนั่นแหละคุณจตุพรนะครับ สบายดีเนาะย่าเล่ นะแอดบอกได้เลยอ่ะเอาจริงๆนะแบบเนี้ยไม่ใช่ใช้ไม่ได้แล้วนะบอกว่าไงมันเกินไป นะมันยิ่งกว่าเกินนี่มันเกินเกินเลเวลไปแล้ว เออ เกินเยียวยานะ ใช่ครับผมนะ อีกไม่นานหรอกคณิษฐานะครับแอดบอกได้เลยอีกไม่นานหรอก นะอีกไม่นานหรอกเขาจะได้รับผลตรงนี้นะ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะทำอย่างเงี้ยเอาจริงไม่มีใครเขาสนับสนุนแน่นอนนอกจากนอกไส้เขา <laughs> เอาจริงๆมีเท่านั้นแค่นั้นเองแอดกล้าพูดได้เลยร้อยทั้งร้อยอ่ะ ไม่มีหรอก กล้าพูดได้เลย ใช่ครับผมนะครับ แอดกล้าพูดได้เลย คนเราให้อภัยได้นะ เอฟ ซี นะให้อภัยก็ให้อภัยเถอะนะคนเราจะให้อภัยคนมันก็ให้อภัยได้อยู่แล้ว นั่นน่ะสิคนเราแต่ถ้าทำไม่ดีมันก็จะโผล่มาทีละเรื่องสองเรื่องนะ เอฟ ซี เมื่อโผล่มาแล้วคิดดูมันน่าตำหนิไหม เออมันน่าตำหนิไหมน่าติงไหมน่าติติงไหมถามแค่นี้นะ ถ้าคุณทำดีใครเขาจะไปว่าคุณ <laughs> นะ เอาจริงๆ ถ้าคุณทำคุณงามความดีคุณทำดีเนี่ยคนเข้ามาด่าแล้วเราก็เฉยๆแล้วมันไม่เป็นความจริงเราก็เฉยๆไป เออเดี๋ยวเขาก็ มีอันเป็นไป นะ เออเราเอาความดีชนะความชั่วเนี่ยยังไงมันก็แพ้อยู่ดีอ่ะ หัวเราะไป <laughs> อยู่คนเดียวนั่นน่ะสิย่าฮาเล่ อย่างเงี้ยนะแอดว่านะ เออมันเกินเกินแล้วล่ะต้องให้ไปรับยาช่องสองแล้วมั้ง คือต้องปล่อยเขาไปเถอะย่าเล่แอดว่านะ เออต้องปล่อยเขาไปเถอะ สวัสดีครับผมนะครับ นะต้องปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะนะ เออ มาถึงวาระตรงนั้นอ่ะ วาระสุดท้ายแล้วเขาก็จะรู้สึกของเขาเองว่า เขาผิดพลาด นะพอถึงเวลานั้นมันก็สายไปแล้ว เอฟ ซี มันก็สายไปแล้วล่ะ เอาจริงๆ เขาสายไปแล้ว